แต่ว่าที่ฝนนี่มันตกเพราะว่าเขาทำฝนเทียมนะที่ตรงนี้มันเป็นที่ราบลุ่มเป็นเรื่องของการเพาะปลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือน้ำประเทศจีนเดี๋ยวนี้ทำฝนเทียมได้แล้วเราไม่ต้องเอาเครื่องบินบินด้วยใช่ไหมใช้ปืนยิงเลย
ใช่ใช้เบอร์ค่ะ
ใช้ปืนยิงเลยนะไม่ใช่เอาเครื่องบินนะใช้ปืนยิงเลยนะเหมือนกับต่อสู้อากาศยานอ่ะยิงขึ้นไปแล้วทำฝนเทียมได้
ใช่ พี่รู้ได้ยังไงอ่ะ <laughs> กิ่งนะพี่
เอ้า
เก่ง
นะเนี่ย
<laughs> ก็นิดหน่อยฮะนิดหน่อยพอตัวเข้าที่เจดีย์ห่านป่าพระถังซัมจั๋งเอ้า
ใช่ค่ะ
พระถังซัมจั๋งก็เป็นพระที่เดินทางไปเอาพระไตรปิฎกจากอินเดียแล้วก็นำมาเผยแพร่ที่เมืองจีนในสมัยราชวงศ์ถังถ้าเกิดใครชอบดูเรื่องไซอิ๋วก็นี่แหละส่วนหนึ่งของเรื่องไซอิ๋วด้วยพระถังซัมจั๋งเนี่ยแล้วก็มีลูกศิษย์หงอคงคือโป๊ยก่ายซัวเจ๋งด้านหลังนี่ก็เป็นที่พักผ่อนมีสวนสวยงามมากเดือนเมษานะมีดอกโบตันแต่ว่าดอกโบตันนั้นหมดไปแล้วเหลือแต่ดอกกุหลาบดอกอะไรพวกนี้ที่เห็นอยู่นะสวนสวยมากใครจะมาโบตันต้องมาประมาณเดือนเมษาที่ซีอานบานประมาณสัก20 วันฤดูใบไม้ผลิ